เพลงคำควบกล้ำ อักษรควบมีสองอย่างแน่ คือคำควบแท้และไม่แท้นั่นหนอ ควบแท้กล้ำรอลอวอ ควบแท้กล้ำรอลอวอ ไม่แท้ควบรอเสียงรอเรือหายไป ไม่แท้ควบรอเสียงรอเรือหายไป ควบแท้เปล่งเสียงพร้อมกัน ใครปลอบขวัญเตรียมพร้อมไกลไกล ไม่แท้เศร้าสวงจริงไซ ไม่แท้เศร้าสวงจริงไซ เกิดเป็นคนไทยพูดไทยให้ชัดเจน เกิดเป็นคนไทยพูดไทยให้ชัดเจน อักษรควบมีสองอย่างแน่ คือคำควบแท้และไม่แท้นั่นหนอ ควบแท้กล้ำรอลอวอ ควบแท้กล้ำรอลอวอ ไม่แท้ควบรอเสียงรอเรือหายไป ไม่แท้ควบรอเสียงรอเรือหายไป ควบแท้เปล่งเสียงพร้อมกัน ใครปลอบขวัญเตรียมพร้อมไกลไกล ไม่แท้เศร้าสวงจริงไซ ไม่แท้เศร้าสวงจริงไซ เกิดเป็นคนไทยพูดไทยให้ชัดเจน เกิดเป็นคนไทยพูดไทยให้ชัดเจน